กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมากับช่อง Changgrean channel วันนี้จะมามีรีวิวเจ้า Arapaigo ปลาไหล อีกแล้ว ปลาอีกแล้วครับ อี พี ได้แล้วของ Loomian Legacy ก็เป็นฟิสคาน่ากับสวิชชี่ตัวนี้มีคนคอมเมนต์ขอมานะครับ ตัว Arapaigo ก็จะมีวิวัฒนาการมาจากตัว Goppie นะเขาท้วงมาให้รีวิว Goppie เรา Arapaigo มาเนี่ยถูกไหมถูกแหละอืมยังไงก็ถูกอืมโอ้ยผิดอัน ตัว Goppie นะครับ ก็จะเป็นตัวที่หาง่ายมากมากมากๆในสวิตลีทิสก็มีในไหนก็มีกับโรที่ในน้ำนะครับ น่ารำคาญมากๆเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารำคาญเหมือนเหมือนกับซูแบทอะ ซูด็อกเอ้ย เหมือนกับซูแบทอะน่ารำคาญกว่ากับซูแบทแล้วนะ นั่นแหละเกลียดมากเลย น่ารำคาญขนาดนี้อะ เออ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ไม่แต่หาตัวมันก็น่ารำคาญนี่ Goppie Goppie สามารถหาได้ทุกที่ในน้ำในโลกเนี้ยเห็นไหม ผมบอกแล้วว่ามันหาง่ายเกิน Goppie ชื่อมาจากอะไรแป๊บหนึ่งขอ search ดู Wiki ก่อน แล้วมันรีดู Arapaigo รอก่อน Arapaigo มีเกล็ดที่ แรง blah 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 สำหรับคนที่หา หายากมากเลย แล้วก็มีสี blah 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 ค่ะเอ้ยขี้เกียจพูดละ คือตัวผู้ Goppie Arapaigo เนี่ยมันก็จะมีสีเป็นเอกลักษณ์ของมันครับ มันจะมีที่จับอยู่นะ โอเค แล้วตัว Goppie เนี่ย ชื่อมันมาจากตึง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 ให้ทายผมคิดว่าอะไร ผมคิดว่ามันชอบก๊อปปี้คนอื่นนะ โอเค ชื่อมาจากโกบี้หรือกัปปี้ เป็นปลาชนิดหนึ่ง อ่ะ แค่นี้แหละ ต่อมา
ครับมีหมูกรอบมันหมดครับ
วิธีหาก็บอกไปแล้วใช่ไหม
หมูกรอบมันหมดนะครับเอา
ของก๊อปปี้นะเราจะเอาก๊อปปี้ให้ละเอียดกว่า Arapaigo ครับ
ว่าว่าหมูกรอบมันหมดครับ
วิธีอีโวเป็น Arapaigo ก็คือ จะต้องไปนะ ไปให้ Glimmering Scale อะและ Glimmer Scale มันได้มาจากไหนนั้น
กรอบมันหมดอ่ะ
Glimmer Scale เหรอ
ถ้าพัฒนาใส่ถ้ามาใส่หมู
Glimmer Scale ได้มาจากไหนอะ
กรอบมัน
อันหนึ่ง ดู Wiki ก่อนดู Wiki ที่ Glimmering Scale เอา Gleaming Charm อีกไอ้ ไม่เอา Gleaming Charm เอา Glimmering Scale
เราไปใส่เรา
Glimmering Scale แป๊บหนึ่งนะคุณ ผมก็ลืมแล้วเนี่ยอีโวไป Arapaigo ได้ไงไม่รู้ คือวิธีอีโวก็คือให้ Glimmering Scale กลับมานะครับ สามารถหาได้ที่ Lagoon Lake ใช้ U ยู เอ็ม วี Lagoon Lake คืออะไร คุณผู้ชมงงใช่ไหม Lagoon Lake ก็คือนี่ Polluted Water Undermining Lab นั่นแหละ Lagoon Lake และก็นะ ใส่ Glimmering Glimmering Scale เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ทันทีเลย จบ และก๊อปปี้นั้นมีอะไรอีกรู้ไหมคุณผู้ชม มีที่หาผมจะบอกที่หานะแลบมาเลยที่หาของ Goppie นั่น ก็มีทั้งมิสทิสเท้าตบปลา ก็มีทั้งรูสองรูสี่หนึ่งตึงหนึ่งเฮว่าวิลเลจรูแปดบ๊อบพอนโลตัสซันบีสเวลีเทสตึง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  อ่า พอใจกันไหม ก็นั่นแหละครับ มีวิธีได้เยอะเกินไปแล้ว ทุกคนก็น่าจะรำคาญปลานี่แหละ มีธาตุน้ำธาตุเดียวนะ เออธาตุน้ำธาตุเดียวน่าเบื่อมากเลยอะ ต่อมา Arapaigo กดมั่วละ Arapaigo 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 ก็นะ ตัวจะใหญ่มาก ไม่ค่อยใหญ่หรอก แต่ก็หนักอยู่นะ แต่ไม่หนักเท่า Changgrean อะ Changgrean ในเกมนะ ในชีวิตจริงตัวเบาเบาตัวเบาเบา เบามาก Arapaigo ก็พูดไปแล้วนะ พูดไปแล้วตรงส่วนหนึ่งบอกแล้วนะผมก็จะถึงเวลาบอกเซต พี วี พี ของ Arapaigo ครับ Arapaigo นั่น พี วี พี แป๊บหนึ่งนะดูก่อนหาดูก่อน Wiki Fandom Ability ที่เราต้องใช้นั้นก็คือกดผิดอีก Ability ที่เราต้องใช้นั้นก็คือ Ability อันนี้ Apprehension เวลาคุณเห็นศัตรูตรงข้ามแข็งแกร่งกว่าเรา เราจะรู้ เราจะรู้สึก uneasy นะและ uneasy มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก แค่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเราเฉยๆเนาะ แล้วมันจะวัดจากอะไรล่ะ มันก็จะวัดจาก วัดจาก damage ของท่านี่ยังไงหรอฮอฮอฮออย่างเช่น Hydro Slash damage เจ็ดสิบถ้าเขามี Heavy Slammer damage หนึ่งร้อยเก้าสิบสมมตินะ สมมตินะไม่มีหรอก ท่านั้นมันก็จะขึ้นว่าเรา uneasy ยังไงหรอโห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  เอาข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะ ต่อมา เออรีวิว ability ก่อนนะลืมบอก ability fitness fitness หรือเปล่า ability นี้ พวกที่มันเป็นโดดบล็อกอะไรพวกเนี้ย ไอเดี๋ยว มันน่าจะตีข้ามไปเลยนะ อย่างเช่นเฮ้ยใช้โดดเหรอ ใช้ชาชอมงับโดนอยู่ดี อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมา ability ability quick recovery นะ คือสมมติว่าถ้าเราเอามันกลับเข้าอะไรนะ Loomian Disc แล้วก็เอาออกมาอีกที อะไรพวกพิษที่พวกมันที่มันติดมันก็จะหายไปเลยนะ แค่นี้แหละ โอเค กลับมาที่เซต พี วี พี ต่อ อ่าหาเซตหาเซตหาเซตก่อนเซต พี วี พี เออ ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีเลย มีแต่เป็นวิดีโอ แวก อันเซรีพิวก็ใช้ ability เออ ability อันเมื่อกี้ ability fitness นะ แล้วก็ท่าก็จะเอาเป็นท่าที่ตีแรงๆท่าแล้วก็ไปแบบอ้าว เดี๋ยวหยอกเอาดีๆละดีๆละอืม แป๊บนึงหาก่อน P P set Arapaigo นี่ไง เจอละเจอละเจอละ ใช้ water essence นะครับ มันก็ I attend ability fitness แล้วก็เอาเป็น very frail นะของเรา independent very frail smart nimble แล้วก็ถ้า tsunami force beam run dodge แล้วก็ สองร้อย แรง attack สองร้อย speed สองร้อย energy นะ I S ใช้ I N set ใช้แทน Force Beam ไอแทน Force Beam ไอถ้าใช้ I N set อะให้ spam Force Beam ก็ได้ เพราะว่าสึนามิมันเปลือง energy นะครับ นี่หมด โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว เซตของ Arapaigo หมดแล้วเว้ย สำหรับผมนะ ทำไมท่าตี melee มันเยอะจังเลยอะ ปกติ melee นิดเดียว เออ ผมก็งง โอเค หมดยังข้อมูลกับ Arapaigo ยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด เหลือที่มาของชื่อของ Arapaigo เรารู้ชื่อ Goppie แล้วแต่เราไม่รู้ชื่อ Arapaigo มาจากไหน เหนื่อย แล้วยังมีสี Goppie หลายล้านสีอีกนะ ยังไม่จบเลยยังไม่จบ เรื่องมากเลย Arapaigo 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 หาก่อนมันมาจากไหนอี Arapaigo เนี่ย มาจาก Arapaima เป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ แต่ Goppie มันก็อยู่น้ำจืดใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็เป็นมาจากแล้วก็มาเอาจาก Amazon River เหรอ เป็นในนี่ อ๋อผสมระหว่าง Arapaima กับ Amazon River แล้วก็ goldfish เอาโอเนี่ย Arapai โก ก็คือ goldfish นะ จบ Arapaigo ทำไมชื่อมันน่าด้านขนาดนี้ถึงว่ามันไม่เหมือนปลาแบบเขาน้องไอ้น้องอ่ะเขา คนดูเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวปลาทอง เอาก๊อปปี้มาหน่อยแต่ผมไม่ค่อยเหมือนปลาทองนะผมว่าเหมือนปลาคาร์ฟมากกว่า เออไม่เป็นไรแล้วแต่คนจะคิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังมีอีกนะครับ ไม่จบง่ายๆนะครับบ๊ายบายเอ้ย สำหรับคลิปนี้มันก็จะมีสีครับ สีของ Arapaigo กับ Goppie นะก็มีเป็นกี่สีนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดได้ เอาว่ามีหลายสีแล้วกันจบแล้วคลิปนี้ก็มีเออสามสิบเก้าสีเออแล้วคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย